โห บุฟเฟ่ขนมจีนเหรอวะ น่ากินนะ
หัวละ50 บาทจ้ะสนใจไหมพี่
เอา
นี่จ้ะตักได้ตามสบายเลยนะจ๊ะ เชิญเลยจ้ะขนมจีนบุฟเฟ่ต์จ้ะหยิบจานหยิบช้อนแล้วก็ตักขนมจีนได้เลยนะจ๊ะ
คุณครับ ล้นจานขนาดนี้จะกินได้เหรอครับ
ทำไมอ่ะทำไมจะกินไม่ได้กินได้ดิ
ผมแค่อยากจะบอกว่าคุณตักไปทีละน้อยก็ได้ครับไม่อิ่มก็มาตักใหม่ไม่มีใครเขาแย่งหรอกครับ
ก็ผมสะดวกแบบนี้มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อะไรวะ ตักตีนไก่ไปกินคนเดียวหมดเลยเหรอ แม่ค้าครับแม่ค้า ตีนไก่หมดครับน้ำยาก็ไม่มีเลยอะ
อะไรกันคะฉันใส่ไปตั้งเยอะหายไปไหนหมด
นู่นครับ หยุดจานนู้นหมดแล้วครับ
ลูกค้าคะนี่ลูกค้าตักตีนไก่มาหมดคนเดียวเลยเหรอคะ
ใช่ทำไมเหรอหมดก็เติมใหม่ดิจะมาว่าผมทำไมอ่ะ
ก็คุณเล่นตักมาคนเดียวไม่เหลือให้คนอื่นบ้างเลยนี่คะ
เอ้าก็มันเป็นบุฟเฟ่ต์อ่ะผมจะตักเท่าไหร่เนี่ยมันก็เป็นสิทธิ์ของผมไม่ใช่เหรอ
ฉันรู้ค่ะว่ามันเป็นสิทธิ์ของคุณแต่คุณก็ควรจะเกรงใจคนอื่นบ้างนะคะ
เกรงใจทำไมก็ลูกค้าเหมือนกันหมดทั้งนั้นน่ะคุณเอาเวลาที่คุณด่าผมเนี่ยไปเติมตีนไก่ให้ลูกค้าคนอื่นดีกว่าไหม
เดี๋ยวลูกค้ารอสักครู่นะคะเดี๋ยวฉันไปเอามาเติมให้
ท้องยังไม่อิ่มเลย ยังกินได้อีกนะเนี่ย ตักเพิ่มดีกว่า
คุณลูกค้าคะ เอาไปเยอะขนาดนี้จะกินหมดเหรอคะเมื่อกี้คุณกินไปเยอะแล้วนะ
อะไรเนี่ยนี่คุณหวงของเหรอ
ฉันไม่ได้ห่วงฉันแค่กลัวว่าคุณจะกินไม่หมดเพราะถ้าคุณกินไม่หมดฉันปรับขีดละ100นะคะ
แค่เนี้ยไม่ได้แอมผมหรอกผมมากินหมดอยู่แล้ว
ลูกค้าคะ เหลือไว้ให้คนอื่นบ้างสิ
อะไร นี่คุณจะมีปัญหาอะไรกับผมเนี่ยหลายรอบแล้วนะ
ก็คุณเล่นทำตัวแบบเนี้ย จะไม่ให้ฉันมีปัญหาได้ยังไง
ผมทำตัวแบบไหนนี่ผมก็ทำตัวปกตินะผมแค่มากินขนมจีนเองผมผิดตรงไหนเนี่ยฮะ
ฉันเข้าใจนะคะว่ามันเป็นบุฟเฟ่ต์แต่คุณก็ควรมีมารยาทเผื่อแผ่ให้คนอื่นบ้าง แล้วตักไปเนี่ยกินให้หมดนะคะ เพราะถ้าไม่หมดฉันปรับตามน้ำหนักจริง
โหยไม่ต้องมาท้าหรอก มองอะไรวะ
อะไรกันคุณ นี่อย่าบอกนะว่า กินไม่ไหวแล้วอ่ะ ก็ผมบอกแล้วไงว่าให้ตักมาพอดี กลัวใครแย่งนักหนาก็ไม่รู้
คุณพูดอะไรเนี่ยนี่ยังไม่ถึงครึ่งท้องผมเลยด้วยซ้ำ ผมยังไหว
หรอ อาการแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าขึ้นมาถึงครึ่งคอแล้วมั้งครับเนี่ย
นี่คุณมายุ่งอะไรด้วยเนี่ยฮะ
เปล่าครับผมก็แค่อยากรู้ว่าคนอย่างคุณเนี่ยมันจะสุดที่ตรงไหนกัน
อย่าไปว่าเขาเลยค่ะคุณลูกค้า ถ้ากินไม่หมดก็แค่ปรับ แค่นั้น
กินหมดสิพวกคุณสองคนเงียบไปเลยรบกวนสมาธิในการกินผม นี่พวกคุณเป็นบ้าอะไรเนี่ยมายืนกดดันผมทำไม
ฉันไม่ได้กดดันนะคะ ฉันให้กำลังใจคุณต่างหาก กินต่อสิคะ
เอางั้น น้ำอยู่ไหน
นี่ค่ะ อ้วกออกมาหมดขนาดนี้คงจะหิวอีกนะคะ ทานต่อสิคะ ทานสิ
คุณ
ไหนบอกว่ากินหมดไม่โดนปรับแน่ไงคะ
ใช่ครับ ผมก็ได้ยินแบบนั้นน่ะเป็นลูกผู้ชายเนี่ยต้องรักษาคำพูดนะครับ
โอ้ยรู้แล้วนะ
คุณครับกินตีนไก่ด้วยสิเห็นตักมาตั้งเยอะคงจะชอบน่าดูอ่ะ
ไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่ไหวจริงๆยอมโดนปรับก็ได้วะ
5 ขีด ขีดละ100เป็น500รวมค่าบุฟเฟ่50เป็น550 บาทค่ะ
โอ้550นี่ขนมจีนนะเนี่ยน่าเลือกเกินไปเปล่า
ไม่หรอกค่ะฉันเตือนคุณแล้วว่าถ้ากินไม่หมดต้องโดนปรับตามน้ำหนักคนอื่นก็เตือนคุณแล้วแต่คุณไม่ฟังเอง
โอ้ มัน5 ขีดเลยเหรอเยอะเกินไปเปล่าแม่ค้า
ก็คุณเล่นตักแต่ตีนไก่มาเยอะซะขนาดนี้แล้วกินไม่หมด5 ขีดถูกแล้วค่ะ550จ่ายมาโชคดีแค่ไหนแล้วที่ฉันไม่คิดราคาที่คุณอ้วกออกไปด้วย
โอ้ จ่ายค่าปรับขนมจีนตั้ง550อ่ะลุงนี้ไปกินชาบูดีกว่า
กินแบบคุณไปที่ไหนก็โดนปรับค่ะ
โอ้ย อ่ะฉันจ่ายก็ได้วะแต่อย่าหวังนะว่าเธอจะได้เงินจากฉันอีกอ่ะฉันไม่มาละร้านแบบเนี้ย
ดีค่ะร้านแบบฉันก็ไม่ต้องการลูกค้าแบบคุณเหมือนกันไม่มาอีกยิ่งดีเลยค่ะขอบคุณค่ะ
โอ้ยฝากไว้ก่อนเถอะ
จะฝากอะไรอีกคะไม่มาอีกไม่ใช่เหรอคะไม่มาก็ไม่ต้องฝากไม่รับฝากมาทางไหนก็กลับไปทางนั้นเชิญค่ะ
คนเราเนี่ยไม่รู้จักพอจริงเลยนะครับ
ถ้าตักให้พอดีตั้งแต่แรกก็ไม่ต้องโดนปรับหรอกจริงไหมคะ
จริงครับ
ฉันชื่อนุช ตั้งแต่ฉันประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์ ฉันก็สามารถมองเห็นด้ายแดง ที่ในตำนานจีนบอกไว้ว่า เราทุกคนเกิดมาพร้อมด้ายแดงที่มองไม่เห็นที่ผูกไว้อยู่ในข้อมือ โดยที่ปลายเส้นด้ายนั้นจะผูกไว้กับเนื้อคู่ของเรา แต่ของฉันไม่เห็นจะมีเหมือนคนอื่นเลย สงสัยคงโสดอีกยาว
เฮ้ย นี่มันด้ายแดงนี่ หรือว่า เราจะเจอเนื้อคู่แล้ว โห นี่ เนื้อคู่เราเป็นหนุ่มออฟฟิศเลยเหรอเนี่ย หรือว่าจะเป็นท่านประธาน ตื่นเต้นจัง เฮ้ย กบ นี่เราทำงานหนักจนเบลอแล้วเหรอเนี่ย เห็นด้ายแดงผูกกับกบ กลับดีกว่า
คุณอย่าเพิ่งไป กลับมาก่อน
เฮ้ย นี่นอกจากสมองเบลอยังหูฝาดอีกเหรอเนี่ย สงสัยต้องรีบกลับไปหาหมอแล้ว
คุณไม่ได้หูฝาด ผมนี่แหละที่กำลังพูดกับคุณอยู่
ฮะ กบพูดได้
เฮ้ย คุณได้ยินผมจริงๆด้วย ผมตะโกนเรียกคนอื่นตั้งนาน ไม่มีใครสนใจเลย นี่คุณ คุณช่วยผมออกไปจากที่นี่ก่อน เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง
หรือเป็นเพราะด้ายแดงที่ผูกกัน ทำให้ฉันสามารถคุยกับเขาได้ หรือฉันมีเนื้อคู่เป็นกบจริงๆเนี่ย
ฉันช่วยคุณแล้ว คุณเล่าให้ฉันฟังได้หรือยังว่าทำไมคุณถึงกลายมาเป็นกบแบบเนี้ย
จริงๆแล้วผมเป็นประธานบริษัทที่คุณไปนั่นแหละ แต่พี่ชายผมเขาอยากได้ตำแหน่งประธานบริษัทจากผมไป ก็เลย พ่อแม่ยกบริษัทนี้ให้ผม ทำให้พี่ถึงกับบ้าคบหมอผีเป็นเพื่อนแล้ว
เฮ้ย กูก็แค่คบคนที่จะทำให้กูเนี่ย ได้ตำแหน่งประธานบริษัทจากมึงคืนไงน้องชาย
เพื่อนพี่เป็นแค่หมอผี ไม่ใช่ทนายนะที่จะทำแบบนั้นได้ และอีกอย่าง พี่ก็เป็นแค่ลูกนอกสมรส ไม่มีสิทธิ์เหมือนกับผมหรอก
เฮ้ แต่มึงก็รู้นะ
กอโอโก กอโอโก กอโอบอกบ นอกจากแกจะได้จูบจากรักแท้ แกก็จะไม่มีวันกลับคืนร่างคนอีก
ในเมื่อตอนนี้แกกลายเป็นกบแล้วเนี่ย ชาตินี้แกคงไม่มีทางกลับมาเป็นคนได้อีกแล้วสินะ โถ่เอ้ยผมว่าไม่มีคนบ้าที่ไหนกล้าจูบกบหรอกเว้ย เฮ้ย ในเมื่อตอนเนี้ยสภาพแกเป็นแบบนี้แล้วเนี่ย คงกลับไปทำงานต่อไม่ได้แล้วสินะโอ้ยน่าสงสารมากเลยอะแต่ไม่เป็นไรนะไอ้ เดี๋ยวกูเนี่ยจะรับตำแหน่งประธานบริษัทจากมึงเอง สะใจว่ะ
ทำไมพี่ชายคุณถึงใจร้ายขนาดนี้อ่ะ
พี่โมเดลเขาเป็นคนแบบนี้มาตั้งนานแล้วแหละ ว่าแต่ทำไมคุณถึงมาเจอผมได้ล่ะ
คือ ฉันเคยเกิดอุบัติเหตุอะ พอฟื้นขึ้นมา ฉันก็เลยเห็นด้ายแดงที่ผูกเนื้อคู่เอาไว้อะ ฉันก็เลยตามด้ายแดงเนี้ยจนเจอคุณ
งั้นคุณก็เป็นเนื้อคู่ผมมาสิ งั้นคุณช่วยจูบผมหน่อยได้ไหม ผมอยากคืนร่างเดิมแล้วอะ
ฮะ จูบ ไม่เอาอ่ะแค่ ฉันกลัวกบอ่ะ
นะคุณ ผมขอร้องแหละ ช่วยผมหน่อย ผมไม่อยากเป็นกบตลอดชีวิตอะผมขอร้องนะ นะคุณนะ
อืม ก็ได้
ขอบคุณมากนะ ขอบคุณมากจริงๆเลย สำเร็จแล้วคุณ ขอบคุณมากเลยนะ
ดีใจด้วยนะคุณ
งั้นเดี๋ยวผมขอตัวไปจัดการพี่ชายตัวแสบของผมก่อนนะ แล้วผมจะกลับมาตอบแทนคุณที่ช่วยผม แป๊บนึงนะ
กลายเป็นกบอีกแล้ว
โอ้
หอ พอด้ายแดงตึงเกิน คุณก็จะกลับมากลายเป็นกบ สงสัยเราคงห่างกันไม่ได้ งั้นจนกว่าจะกลับคืนร่างแบบสมบูรณ์ คุณอยู่กับฉันไปก่อนแล้วกันนะ
โอ้คุณ ผมจะตักนู่น
เนี่ย ฉันก็หิวเหมือนกันนะคุณ
นี่คุณ ขืนกินข้าวกันแบบนี้เนี่ย ต่อให้3 ชั่วโมงก็กินกันไม่อิ่มหรอก
เราจะให้ทำยังไงอ่ะ
งั้น เราก็กินพร้อมกัน ตักพร้อมๆกัน ตกลงไหม มา หนึ่ง สอง คำที่สอง พร้อมกัน หนึ่ง สอง
โอ๊ยฉันขอโทษอ่ะ ฉันหิวน้ำ
ผมว่า วิธีนี้มันไม่ดีแล้วล่ะเพราะพวกเราสองคนมีวิธีกินข้าวไม่เหมือนกัน
แล้วคุณจะให้ทำยังไงอ่ะก็ด้ายแดงมันสั้นขึ้นเรื่อยๆแบบเนี้ย
งั้นตรงนี้ เดี๋ยวผมป้อนข้าวคุณ คุณป้อนข้าวผม เราจะได้อิ่มพร้อมกันทั้งคู่
อืมก็ได้
เดี๋ยวผมตักให้ก่อนคุณกินอะไร
อันนี้
ครับ ตามผมเหมือนกัน ข้าวน้อยๆ คุณแป๊บนึง นี่คุณ อาบน้ำเสร็จหรือยังเนี่ยผมง่วงแล้ว
อ๋อใกล้แล้วใกล้แล้วรอก่อนสิเดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นกบซะเลย เฮ้ย
เขินขนาดนี้เนี่ย แสดงว่าตกหลุมรักเจ้าชายกบแล้วใช่ปะ นี่ไหนๆเราก็เป็นเนื้อคู่กันแล้วอ่ะ เราลงคบกันดีไหม
บ้า เดี๋ยวก็ปล่อยให้เป็นกบซะเลยเนี่ย
เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนดิ คุณโอเคหรือเปล่าเนี่ย นอนซะเก่งเชียวเดี๋ยวก็เป็นตะคริวหรอก
ก็ต้องโอเคอยู่แล้วป่ะ ขืนปล่อยให้คุณเป็นกบเดี๋ยวก็ทรมานอีกอะ
เอาจริงๆการที่คุณเป็นเนื้อคู่ผมเนี่ย ก็ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะ แต่เสียอย่างเดียว
เสียเรื่องอะไร
คุณแบนไปหน่อยอะ
นี่คุณรู้ได้ยังไงอะ คุณแอบดูฉันเหรอฮะ
โอ๊ยเปล่า ไม่ได้แอบดู
ฉันไม่เชื่อ
นี่ถ้าคุณยังไม่หยุดตีผมนะ ผมจะเช็คดูให้จริงๆเลยว่ามันแบนจริงหรือเปล่า
นี่อีกแบบ คนบ้า นอนได้ละพรุ่งนี้จะได้คิดหาวิธีกลับคืนร่างเดิม
ครับ
เสื้อผ้าที่ฉันซื้อให้เนี่ยใส่พอดีปะ
ก็พอดีนะ แต่กางเกงมีคับนิดหน่อยอ่ะ
คุณ ถ่ายรูปให้ฉันหน่อยสิ
ได้สิ
เดี๋ยวก่อน หน้าฉันโอเคไหม
สวยที่สุดแล้ว มา
ถ่ายสวยๆนะ นี่คุณขยับไปอีก ขยับไปอีกอีกถ่ายใกล้เดี๋ยวอ้วนขยับไปอีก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 
อีกเหรอ
ขยับไปอีก โอ๊ย กลายเป็นกบอีกแล้วเหรอ
โห นี่มันแกล้งกันเนี่ย
ขอโทษนะคุณ พอดีฉันไม่เห็นคุณเป็นกบมานานแล้วอ่ะ
เนี่ย แกล้งกันแบบนี้เนี่ยเดี๋ยวคราวหลังผมเปลี่ยนเป็นกบมาจุ๊บแก้มคุณนะ
หืมไอ้บ้ากบ
มา เฮ้ยหยุดหยุด มานี่ เฮ้ยเดี๋ยวมันจะเป็นกบเดี๋ยวก่อนคุณเดี๋ยวมันจะกลายเป็นกบ
<laughs> มีคนกล้าจูบกบสกปรกแบบแกด้วยเหรอวะ
วิธีสกปรกแบบพี่ ใช้กับฉันไม่ได้ผลหรอกเว้ย
ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวรอบเนี้ย เดี๋ยวกูจะทำให้มึงกลับคืนร่างเดิมไม่ได้เลย โอ้มะเลสะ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  โอ้ม
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย จาน ทำไมเป็นแบบนี้ได้วะ
ขอบคุณคุณมากๆเลยนะถ้าไม่ได้คุณเนี่ยผมคงแย่แน่เลย
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ด้ายแดงก็หายไปแล้ว คุณก็ กลับไปใช้ชีวิตของคุณได้แล้ว คุณทำอะไรเนี่ย
ด้ายแดงกลับมาแล้ว และมันจะไม่มีวันขาดอีกต่อไป ตลอดเวลาที่คุณเข้ามาในชีวิตผมอะ ผมมีความสุขมากเลยนะ คุณช่วยอยู่กับผมตลอดไปได้ไหม
ฉันไม่ไปไหนหรอก เกิดคุณเป็นกบอีก ฉันจะได้มาช่วยคุณทัน นอกจากคุณจะเป็นเนื้อคู่ฉันแล้วเนี่ย ก็คงจะไม่มีใครช่วยเหลือคุณได้แล้ว
ได้ครับ ต่อให้ผมจะกลายเป็นกบ แต่มีรักแท้เป็นคุณ ผมก็ยอม
แหม ปากดีนะ จะโดนเสกอีกหรอก